ต่อกันที่ความเห็นนะครับที่จะเดินหน้าผลักดันให้หมู่เกาะสิมิลันของประเทศไทยนั้นเป็นมรดกโลกทางธรรมชาตินั่นเองนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่สวยงามอย่างมากแล้วก็ต้องมีการรักษาสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืนต่อไปนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะ
คณะกรรมการที่ปรึกษาอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลันนะครับร่วมกันพิจารณาข้อมูลเพื่อผลักดันให้อุทยานแห่งนี้เนี่ยนะครับเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติครับโดยจะมีการเสนอให้รวมพื้นที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะระนองบางส่วนอุทยานแห่งชาติแหลมสนจังหวัดระนองอุทยานแห่งชาติเกาะสุรินทร์อุทยานแห่งชาติเขาลำปีหาดท้ายเหมืองและอุทยานแห่งชาติสิรินาถจังหวัดภูเก็ตครอบคลุมพื้นที่สามจังหวัดฝั่งทะเลอันดามันนะครับเนื่องจากว่าเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์มีความหลากหลายทางชีวภาพเป็นแหล่งแพร่ขยายพันธุ์ของสัตว์ทะเลนานาชนิดหากสามารถประกาศขึ้นเป็นมรดกโลกได้ก็จะเกิดประโยชน์ต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมส่งผลดีต่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนั่นเองครับนายปรารภแปลงงานหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการอุทยานแห่งชาติทางทะเลเปิดเผยว่าจากการสำรวจแนวปะการังบริเวณหมู่เกาะสิมิลันที่ได้รับผลกระทบจากปรากฏการณ์ฟอกขาวมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พบว่าเสียหายไปกว่าร้อยละเก้าสิบของพื้นที่นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมันเริ่มที่จะฟื้นตัวดีขึ้นคือปี ห้าสาม เสียหายหนักมากแต่ว่ามาในวันนี้เนี่ยมันเริ่มดีขึ้นแล้วโดยเฉพาะจุดที่เรียกว่าบริเวณ East Eden มีปะการังครอบคลุมพื้นที่มากกว่าร้อยละสี่สิบคือ สี่สิบห้าจุดหกศูนย์ ส่วนที่ปะการังเสื่อมโทรมก็คือบริเวณอ่าวคนแก่มีปะการังปกคลุมแค่ร้อยละ เก้าจุดหกเจ็ด นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็บอกว่าเป็นแนวทางที่ดีขึ้นที่ได้ร่วมกันฟื้นฟูเขาบอกว่าจำเป็นต้องหามาตรการลดภัยคุกคามต่อแนวปะการังอย่างมีประสิทธิภาพครับอย่างเช่นอาจจะพิจารณาการพักใช้ประโยชน์นั่นเองนอกจากนี้คณะกรรมการที่ปรึกษาอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลันยังได้เสนอให้กำหนดมาตรการควบคุมจำนวนนักท่องเที่ยวและก็เรือนำเที่ยวเพื่อไม่ให้มันส่งผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของไทยเราให้เกิดการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนขึ้นมาแต่อย่างไรก็ตามนะครับยังมีผู้ประกอบการบางส่วนที่เขาเนี่ยมีความเห็นต่างเพราะเกรงว่าพวกเขาจะสูญเสียรายได้จากการท่องเที่ยวนั่นเองหากว่ามีการกำหนดหรือว่าลิมิตโควต้าการที่จะให้นักท่องเที่ยวเข้าไปในแต่ละวันนะครับ